สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft กันอีกแล้วนะ วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดนั่นเองฮะ วันนี้เราก็ จะมาเล่น Minecraft กันนะฮะ เนื่องจากที่ว่าเราจะได้เราได้ห่างหายกับเกม Minecraft มาประมาณ สามสี่ เดือนได้เลยนะฮะ เอ้ยแต่จะว่าไปผมลืมเปิดพิกัดอะเดี๋ยวแป๊บนึงคุณผู้ชม เพื่อเป็นการประหยัดเวลาฮะ เดี๋ยวเราข้ามไปตอนที่เปิดพิกัดเสร็จเลยแล้วกัน เปิดโชว์พิกัดเรียบร้อยนะฮะ โอเค เราจะรู้ว่าเราอยู่พิกัดอะไรฮะ อันนี้คือ spawn ช้างเรานะ ค่อนข้างที่จะ ใช้ได้ไหม เออ มี biome ไม้ขาว มี dark oak นะ มี เฮ้ย ได้อยู่ มีหมู่บ้านด้วยตรงนู้น โอ้โห มีลาวาอีก โอ้โห โคตรดีเลยคุณผู้ชม เออ โอเค ไป เริ่มเกมมาเราก็คงต้องตัดไม้สินะ เออ อันนั้นอะไรอ่ะ คุณผู้ชมมันเป็นอ๋อ มันคือ ถ้ำปะวะ เดี๋ยวค่อยไปคุณผู้ชม เดี๋ยวเรา ขอ ขอฆ่าแกะก่อนเลย สิ่งแรกที่เราต้องทำคือฆ่าแกะ โอเคนะเราจะพยายามไม่วิ่งนะคุณผู้ชม เพื่อที่ว่า หลอดอาหารเราจะได้ไม่ลด ซึ่งเป้าหมายในคลิปนี้เราน่าจะมาแค่แบบสร้างบ้านกันก่อนแล้วกันคุณผู้ชมหาที่อยู่บ้านเรากันก่อนอาจหรือไม่เราก็อาจจะไปอยู่ในหมู่บ้านวิลเลจไปก่อนก็แล้วกัน ง่ายดีนะ อยู่ในหมู่บ้านวิลเลจตั้งแต่เริ่มอย่างเงี้ย มีของมีของให้ใช้บ้านไม่มืดแถมแบบ มี iron golem นะ คอยกันบ้านด้วย โอ้โห อันนี้คือดีนะฮะ ดีอ่ะ ดีแบบยอยักษ์กลันนะนะ เออ ดีแบบยอยักษ์กลัน ซึ่งซีรีส์นี้ฮะ คุณผู้ชมเราจะมาเล่นกันแบบยาวๆนั่นเองครับ โอ้โห แบบบอกเลยว่าเล่นแบบยาวๆนะ แบบ จนกว่าจะขี้เกียจเล่นนะฮะ โอ้โห มีฟักทองด้วยคุณผู้ชมโคตรดีเลย เก็บไปให้หมดฮะ เก็บไปให้หมด เราคือสายดอง เฮ้ย ซอมบี้ ได้ยินเสียงซอมบี้ป่ะคุณผู้ชม น่าจะอยู่ใต้นี้ น่าจะอยู่ใต้เท้าเรา โอเค ปล่อยมันไปก่อน เอาจริงๆเราไม่ต้องฆ่าแกะก็ได้นะคุณผู้ชม เพราะว่าเดี๋ยวที่หมู่บ้านมันก็มีเตียงอยู่แล้ว เราไปขโมยได้เนาะ <laughs> เขาไม่ว่าอะไรเราหรอก เออ เดี๋ยวเราไปสำรวจตรงนู้นกันดีกว่า คือผมสงสัยว่ามันคืออะไร แหม เฮ้ย คุณผู้ชม ผมว่าแล้วผมเหมือนเห็นอะไรม่วงๆ มันคือประตูนรกร้าง ว้าว ใครอยากได้ seed map นี้ฮะ คอมเมนต์ใต้คลิปเลยครับ ของดีมาก spawn มาเนี่ย โอ้โห โคตรสุดเลย โอเค แป๊บนึง ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะคุณผู้ชม โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยแบ็กมาบล็อกบาย โอ้โห ได้เหล็กมาหนึ่งสองก้อนนี่อู้แอปเปิล golden golden apple อุ้ย มี อุ้ย เอฟเฟกต์ดีมากเลยนะ Efficiency สาม Unbreaking Silk Touch หนึ่ง อันนี้ Silk Touch หนึ่ง คือมันจะดีกว่านี้เว้ยคุณผู้ชม ถ้าไม่ติดว่ามัน เป็นที่ขุดทอง มันจะดีกว่านี้มาก โอ้โห เอ่อ แล้วมีอะไรอีกไหมตรงนี้ ผมสงสัยตรงนู้นนะมันคืออะไร โอเค ไม่น่ามีหรอก แต่ตรงนี้มีทอง เราขุดไม่ได้ฮะ เออไม่ก็ เรากลับไปที่หมู่บ้านกันดีกว่าคุณผู้ชม เออกลับยังไงดีหนา โอ้ไม่ก็ลืมไปผมไม่ได้แบบ <laughs> ผมไม่ได้กดไอ้นี่ไว้ auto jump นะ แหมดำน้ำไปเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวตัดไม้อีกสักต้นแล้วกันคุณผู้ชมแล้วเราค่อยไปหมู่บ้าน villager รู้สึกว่าจะเป็นหมู่บ้านใหญ่ด้วยคุณผู้ชม โอ้ตรงนี้มีถ้ำ เออไม่กัน ว้าว หมู่บ้านใหญ่ว่ะคุณผู้ชม อันนี้คือดี ดีแบบเยอะยักษ์กะลันนะคุณผู้ชม ใครอยากได้ seed ฮะ คอมเมนต์ใต้คลิปฮะ เดี๋ยวผมส่งฟรีแจกฟรีฮะ <laughs> seed นี้ดีจริงคุณผู้ชม โอ้โห ดูดิ คือของพร้อมตั้งแต่เริ่มเกมอ่ะ ผมบอกเลย โอ้โห เป็นไงแบบบ้านโคตรดีอะบ้านหลังเนี้ยแบบลงมาเป็นถ้ำอ่ะ เฮ้ย ผมว่าตรงนี้วิวมันสวยมากเลยนะคุณผู้ชม ผมว่าผมเปลี่ยนถ้ำนี้ renovate ถ้ำอันเนี้ยเป็นบ้านผมดีกว่า ผมจะใช้ชีวิตอยู่ในหมู่บ้านเป็นไง โอ้โห โคตรสุดเลย โอ้โห กางเกงสามอันเอามาให้ใครใส่ผมถามถามจริง เอามาให้ใครใส่เนี่ยสามอัน โอ้โห โคตรเยอะเลย ก็ถ้าใครสังเกตนะ resource pack ผมมันจะ bug ๆนิดหน่อยนะ มันเป็น resource pack เก่าตั้งแต่เวอร์ชันก่อนนู้นแล้วนะ ผมยังเอามาใช้ในเวอร์ชันล่าสุดอะแต่ว่าพอเราเปิดพวก crafting table หรือเปิดอะไรอย่างเงี้ยมันจะเนี่ยสมมติเนี่ยผมเปิด inventory พอเปิดออกมาปุ๊บเห็นว่ามันจะมืดๆนะฮะ ก็จะแปลกๆนิดหน่อยนะฮะ ขอประทานขอประทานโทษด้วย ขอประทานเฉยเลย ขอประทานโทษเรื่องนี้ด้วยนะฮะ เพราะว่าหา resource pack <laughs> อื่นๆดีๆจริงๆไม่ได้ คือจะเล่นแบบเกม Minecraft ดั้งเดิมอะถามว่าเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้ แต่ว่ามันไม่สวยมันไม่ได้ใจวัยรุ่น ใช่ไหม เรากระแดะกันเองแหละคุณผู้ชม <laughs> เออ โหของดีมากเลย เริ่มเกมมาเรามี emerald แล้วอะคุณผู้ชม เราไม่ได้ขโมยนะคุณผู้ชมขอเรียกว่าเรายืม โอ้ my god คุณผู้ชม Why are you about this? Oh my god นี่เราเล่น seed ไหนอยู่เนี่ยคุณผู้ชม คุณผู้ชมเห็นได้ได้ไหมฮะ นั่นคืออะไรฮะ ใช่แล้วฮะ คือหมู่บ้าน Pillager นะฮะ มีของดีๆก่อน เราค่อยไป ทะเลาะวิวาทกับมันนะ เออ ตอนนี้เราขอฟาร์มของก่อน เราค่อยไปทะเลาะวิวาทกับมัน แต่มันก็แปลกนะ อยู่ใกล้ๆกันอย่างนี้ทำไมมันไม่มาฆ่ากัน เออ มันควรเป็นหมู่บ้านร้างนะแต่มาอยู่ใกล้กันขนาดนี้นะ มันแปลกจริงๆเฮ้โอเค เช้าเรียบร้อย โอเค เราเออขุดหินก่อนเลยคุณผู้ชม ไม่งั้น เราไม่มีหินใช้ แต่ว่าเราจะขุดยังไงดีวะเนี่ยคุณผู้ชม ตรงนี้แม่ง เออ อ่ะคิดหนักเลย เราจะขึ้นหินยังไง เออเนี่ยตรงนี้ใช่ ก็ตรงนี้ ตืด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  ตืดตืดตืด ตืดตืดตืด ขุดนานเนาะที่ขุดไม้เนี่ยขุดนานนาน แฮ่ โอเค ขุดมาตั้งนานนี่หินสามก้อน สุดยอด อ่ะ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 ก้อนที่สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เออ เราจะขุดไปสักประมาณสิบแปดก้อนนะคุณผู้ชม เพื่อที่ว่ามันจะพอดีกับการคราฟของนะฮะเฝ้าวะ <laughs> ไม่ได้เล่นนาน ลืม คุณผู้ชม น่าจะสิบแปดแหละคุณผู้ชม อีกห้าก้อน จึกอุ้ย เจอถ่านฟรีว่ะ ชิ้นเจอถ่าน โอเค เรียบร้อยคุณผู้ชม เราได้เตาเผามาแล้ว ใช่ แล้วเราได้เตาเผามาเราจะเอามาเพื่ออะไรในเมื่อเรา ต้องการหีบมากกว่า นั่นน่ะสิ เก็บถั่วทองใส่ในแท็กซี่ เออเจิด เรามาทำการเคลียร์พื้นที่ให้บ้านเราดีกว่าคุณผู้ชม นี่ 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 เราจะเปลี่ยนหมู่บ้านแหละ หมู่บ้านนี้ให้เป็นบ้านของเรานะคุณผู้ชม สุดมาก เราจะเปลี่ยน เราจะเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นทางเดินปกติ มันปกติตรงไหนเนี่ย โอ้โห เออเราขอบล็อกดินบล็อกหนึ่งครับ ขอบคุณครับ โอเค สุดยอด กลายเป็นทางเดิน ปกติเรียบร้อย ใช่ไหมคุณผู้ชม ใครๆก็มองว่ามันปกติแหละ มีแต่คนที่ว่าไม่รู้เท่านั้นแหละ เป็นไงบ้านเราแบบ บ้านเราอยู่ใต้แปลงผักอะสุดยอดป่ะคุณผู้ชมดูดิ ดูดิเนี่ย เป็นข้างบนหัวเราเป็นแปลงผักอะอันนี้คือสุดสุดจริงเว้ยคุณผู้ชมแบบ เวลาแต่อะไรเงี้ยแล้วก็ขึ้นไปปลูกปลูกผักบนบนหัวอย่างเงี้ย เออ ก็สุดอะนี่ได้ทางลงละ เอ้ยเอ้ยมันเหลือบล็อกหนึ่งเหลืออีกบล็อกหนึ่ง อ๋อ นี่แล้วก็ขยายหัวไปเลย ขยายหัว หัว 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 หา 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 เออ นี่ประมาณนี้ โอ้โห ทะลุ ทะลุ เออ ทะลุ เออ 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 ทะลุไปเลย อันนี้ถือว่าจัดเป็นบ้านเราแล้วคุณผู้ชม ได้ไหม เออ โอ้ ต้องได้แล้วล่ะคุณผู้ชม ขุดให้หมด โอเค ประมาณนี้ ประมาณนี้ก่อนละกันคุณผู้ชม ถ้าใครชอบคลิปนี้ฮะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใน อี พี หน้าฮะ แล้วเดี๋ยวผมต้องขอไปเล่นเบื้องหลังกับแมปนี้ก่อนละกัน เพราะว่า ตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยผมจะทำอะไรเนี่ย เอาชีวิตรอดใหม่ๆ แล้วคือไม่ได้บวกกับไม่ได้เล่นนานด้วย และเอากับชีวิตรอดใหม่ๆเนี่ย คือผมก็ไม่รู้เลยผมจะทำอะไรนะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย yeah.